ถึงขั้นตอนยั่วๆแล้วครับนี่ครับนี่
โอ้ น้ำลายหยดเลย
น้ำลายต้องแตกแล้วครับนี่จังหวะนี้เอ้ย โอ้โถ
ไก่ๆตำลงไปอีกลงไปอีกตำ
เอาพี่น้องเอา
แซ่บแซ่บ
คำนี้ครับ
โอ้
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้นะ มาเด้อค่ะสิพากินผลไม้เพื่อสุขภาพ
มันอย่างเนาะเพื่อสุขภาพครับ
นี่ค่ะเอ้าผู้ใดไปอยู่กรุงเทพบ่คืนฮอดบ้านก็จักสิว่างได้ล่ะ คอนะคะ
แหม
ไม่คอ
ไม่ได้ง้อ
ซื้อมาค่ะ อัน กกอยู่นะทางหน้าเจ้าของท่านได้สุก ไปตลาดพอ20 บาทโซนมาค่ะ
หน่วยกับหน่วยงามอยู่เลยล่ะไซ
มีจะเฮ็ดแบบ คลุกคลิกคลุกคลิกคอ เดี๋ยวแกะออกก่อนเด้อค่ะ
คือว่าเขียงมาห้องดีๆครับ
ยังได้เขียงกับอยู่ข้างๆหังบ่อยากเอา
เขียงกับเขียงไม่ข้อแต่ว่า
เออเขียงใหม่คอปาดบักคอ
เขียงไม่ข้อปาดบักข้อ
ทางนี้ ทางสวยๆนะ
จั๊ว
ที่จริงนะ ฉันกินผู้เดียวกะ สิบ่ปาดดอกค่ะเสียจังสี่แล้วก็เอาแก้วเขาในนี่แล้วก็สรวบ อันนี้
นี่พี่น้อง ตอนนี้ตอนสายๆพามาชมหมุนดอกคุณนายตื่นสายของไส้ปลูกไว้ครับผม โอ้ยงามขนาดครับ นี่ ดอกนี่ขันบ่อสายนี่บ่บานครับผม ดอกคุณนายตื่นสาย ปลูกไว้อยู่ข้างหัวหน้าบ้านอยู่ข้างหัวข้างบ้านครับผม พูน
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
บ่ได้เบ่งยากแล้วนะ
ช่ วงนี้นี่คือสิเสียงแบบอึกกระทึกจะน้อยครับผม
แซ่บแท้
นี่ค่ะบ่ได้แพ้ท้องบ่ได้ม่านลูกแล้วค่ะ
เป็นจังสี่ครับผม
เป็นนิสัย
เมียนครับ ป้าคือเป็นตาเสียบแต่ไส้มึงเนี่ยครับ นวลใหญ่
ใส่เกลือลงไปสักหน่อย
เฮ้ยผิวมันมันเนาะ เบิ่งนะครับ ผิวนวลมันมัน
น้ำปลาเยอะๆ
เจ้าอย่าลืมเด้อขันแม่นี่ต้องน้ำตาลเด้อ
บ่จะกินผู้เดียว
<laughs>
น้ำปลาร้านิดหน่อย
น้ำปลาร้า พี่น้องผู้ใดมีสินค้ายังอยาก ให้พ่อน้อยซอยเดิมโฆษณาก็ สามารถส่งมาได้เด้อครับผม
ผงชูรสหลายๆ
บ่เจ้าบ่ใส่น้ำตาล
ใส่อยู่ เห็นว่าก็ได้
<laughs> น้ำตาลอยู่ใส่น้ำตาลเอาให้ น้ำตาลห้ามขาดเด้
ขัวก่อนค่ะ
โอ้ยถ่ายไปนำกับปั่นปากจับอยู่พี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่ากินน้ำบ่เฮ็ดเผ็ดปานใด
ถึงขั้นตอนยั่วๆแล้วครับนี่ครับ นี่
โอ้
เอ
น้ำลายห้ยดเลย
ยน้ำลายต้องแตกแล้วครับนี่จังหวะนี้เอ้ย โอ้โถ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 
ไก่ๆจำลงไปอีกลงไปอีกเลยจำ
เอาพี่น้องเอา มัน บ่ได้ปวดท้องนะครับ <laughs> อ่ำนะครับไส้ซิมครับผม เอาละครับ ตักส่วน มีการยกขึ้นน้ำ
อืม
ตักกันมาครับผมซิมครับผม
ลึดเด้อค่ะลึดใน
ลืมได้เลยบ่ครับ
<laughs> บ่เห็นเนาะ
3 4
ต้มแล้วบัดที่นี่มันสิเหลียงหุยหุยงานขึ้นหยังนี่
เบิ้ง reaction ครับผม เบิ้งครับ พูดนะ
บ่กล้าลึด
reaction ครับผมเอา เอา บรรยายบ่ถือครับ ยังไงครับพ่อครับ
เลยยังเป็นตาแซ่บออกก็ดอพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมากินนั้น
สอนบ่คุณนาย
มาขอ มาแม่ป้า อ้อบงนี่บง
กินบักขอนี่เลือดในน้ำบ่หือครับพ่อ
แซ่บคักสิ
ได้มาก
เลือดเลยลูก แต่ว่าในมานั่นอย่าไปเลือดเด้อในมาตอง
ในบักตองก็เจ้าได้ผ้าตัดมาแล้วสวัสดีครับ
ภาษากลางมากระท้อนเนาะ
ครับ
เอาที่สบายใจเลย
ไปได้พอครับ ดับเบิลสดครับผม ฮึบ
อิ่มได้พี่น้องแซ่บ
เฮ้ยกลุ่มหลุดมันหลุดบ่ลง
มาซิมอันนี้ไหนเนาะ <laughs> โอ้ยเอาในเดียวว่ากล้าเอาหลายในดอก
แซ่บ ป้าเอ้ย
นี่
แซ่บ
ถ้าหลุดในเขาต้องเอาทีละอย่างนี้พอ สีในมันอย่าหลุดบ่ลง
แต่แซ่บจ้ะ
คำนี้ครับ
โอ้
คลิปนี้หลับตาเลยครับ
วันนี้เอาสองพี่น้องเอาสอง เดี๋ยว พี่น้องเราว่ากินโฟมก่อน
แซ่บบ่นะ
เอาเบิ้ลหน่อยเด้อ นี่น้องแซ่บดีเด้อมาคอ
ขอบคุณจ่าทรายครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะโอ้ตาเซเมน
สุดยอดเลยพี่น้อง ขอบคุณครับผมมาเด้อมากินมาคอครับ
ได้
บรรยากาศเที่ยงๆแดดฮ้อนๆเอาๆจักหน่อย มื้อนี้เฮ็ดหมูแดดเดียวครับผม ได้กินบักค้อโอ้ยสมๆนัวๆแซ่บๆนี่ซื้นหมอกกอกครับผม แต่มาขอตัวลาไปกินบักค้อนำพ่อน้อยซอยเดิมก่อนนะครับขอบคุณครับ